อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสาร
รถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา